ว่าย้อนไปดูสถิติในช่วงที่ผ่านมาหลายท่านก็ทราบกันดีนะคะว่าไทยเรานั้นก็ติดอันดับประเทศที่มีอัตราการสูญเสียจากอุบัติเหตุบนท้องถนนสูงเรียกว่าติดอันดับต้นๆของโลกเลยนะคะหลายหน่วยงานก็พยายามที่จะมีมาตรการออกมาเพื่อป้องกันแก้ไขปัญหานี้กันนะคะมีตัวอย่างของพื้นที่หนึ่งค่ะที่อำเภอทุ่งใหญ่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะก็เป็นตัวอย่างของชุมชนที่เข้มแข็งหามาตรการในการลดอุบัติเหตุได้และยิ่งไปกว่านั้นนะคะก็จะได้ไปนำเสนอผลงานค่ะในเวทีการประชุมระดับโลกเลยนะคะที่จะจัดขึ้นปลายปีนี้ Safety สองพันสิบแปด World Conference on Injury and Prevention นะคะที่จะจัดขึ้นในวันที่ ห้าถึงเจ็ด พฤศจิกายนนี้แล้วติดตามจากคุณอาสนัยปัญญามังค่ะ
สภาพถนนสายทุ่งใหญ่พระแสงบริเวณโค้งหักศอกแยกบ้านวังหินอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้รับการแก้ไขเพิ่มช่องจราจรขยายไหลทางและสร้างเกาะกลางถนนเนื่องจากเป็นจุดเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง บ้านหลังนี้อยู่บริเวณแยกและทางโค้งพอดีเมื่อมีอุบัติเหตุบ้านจะเสียหายเป็นประจำ เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่านอนหลับไม่เคยสนิทไม่รู้ว่าวันไหนจะมีรถขับมาด้วยความเร็วหลุดโค้งเข้ามาชน เพราะบางเดือนเคยมีรถพุ่งชนเข้าตัวบ้านไม่ต่ำกว่าห้าครั้ง แม้ได้ติดสัญญาณไฟที่ตัวบ้านและสร้างแท่งปูนเป็นแนวกั้นช่วยชะลอแต่ก็ไม่เป็นผลแต่เมื่อมีการปรับปรุงถนนใหม่จึงทำให้อุบัติเหตุลดลง
ตอนหลังๆจากที่เกิดอุบัติเหตุมาหลายรอบแล้วเนี่ยตรงนี้ก็คือสร้างแนวป้องกันให้ตัวเองก็ดับไว้เผื่อได้ได้ลดแรงปะทะที่รถมันจะเข้าบ้านนี้ค่ะก็คือช่วยแต่ก็ช่วยแต่ก็ยังเอาไม่อยู่ถ้ายังแบบตอนที่ยังไม่ได้แก้ไขถนนนะคะ
ถัดมาไม่ไกลกันนักบนถนนสายเดียวกันที่หน้าวัดวังหินเป็นจุดตั้งด่านชุมชนกวดขันวินัยจราจร ในช่วงเทศกาลมีการนำภูมิปัญญาชาวบ้านสร้างคุกระกรรมเป็นเชิงสัญลักษณ์ป้องปรามผู้ที่เมาแล้วขับ ถือว่าได้ผลดีเกินคาดอุบัติเหตุลดลงและไม่มีผู้เสียชีวิตตลอด สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา
ตรงนี้ก็บอกว่าคุกจริงๆแล้วมันมันไม่ใช่เป็นคุกแต่ก็เรียกตามภาษาพื้นบ้านภูมิปัญญาชาวบ้านบอกว่าคุกระกรรมแต่จริงๆแล้วคือเป็นสถานที่สงบสติอารมณ์ ผู้ที่เมาแล้วขับเสร็จแล้วมันไม่เกิดเพราะว่าทุกคน ละอายแก่ตัวเองจริงๆแล้วเราเราไม่ได้ขังใครครับแต่เป็นการปราบปรามชนิดหนึ่งครับ
จุดเริ่มต้นจากความตระหนักและต้องการลดความสูญเสียที่มาจากคนในพื้นที่ผนวกกับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายด้านความปลอดภัยทางถนนอีกทั้งได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ทำให้การจัดการและแก้ปัญหาเกิดประสิทธิภาพมากขึ้น ส่งผลให้อำเภอทุ่งใหญ่เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ต้นแบบลดอุบัติภัยทางถนน แม้ภาพรวมสถิติเกิดอุบัติเหตุจะยังไม่ลดลงตามเป้าที่วางไว้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะมีรถสัญจรจำนวนมากจากคนต่างถิ่นไปยังจังหวัดข้างเคียงแต่ก็เห็นแนวโน้มที่ดีในอนาคตเพราะจุดเสี่ยงในพื้นที่ล้วนได้รับการแก้ไขทำให้ไม่มีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นซ้ำอีก
ทางโรงพยาบาลเราก็ตั้งไว้ว่าเราต้องลดลงอุบัติเหตุให้ได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปีที่ผ่านมา แต่ถามว่าพอเราไปทำได้จริงไหม ตอนนี้เราตอบได้ว่าเรายังทำไม่ได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือเรารู้สึกถึงความแนวโน้มในอนาคตข้างหน้า ว่าเราจะสามารถทำได้แน่ๆ เพราะว่าตอนนี้ก็คือ เรามีทีมที่เข้มแข็ง เราพร้อมที่จะคือดึงคนต่างๆ ดึงภาคีต่างๆ เข้ามาร่วมทำงานตรงจุดนี้กับเราได้ค่ะ
ท่านต้องเข้าไป กระตุ้นให้เขาทำ ไปสร้างมาตรการองค์กรขึ้นมาไปสร้างวัฒนธรรมของคนในพื้นที่ขึ้นมา แล้วก็ไปคิดกระบวนการอะไรก็ได้ที่เป็นธรรมนูญหมู่บ้านในการตั้งด่านชุมชนในการสร้างกระบวนการเอาผู้ใหญ่มาปราบปรามเด็กเอาคนที่เด็กนับถือ มาพูดคุยให้ฟังเราใช้กระบวนการโดยการที่ลงพื้นที่ลงไป หาจุดเสี่ยง เราลงไปวิเคราะห์พื้นที่จุดนี้เนี่ยจริงๆแล้วจุดเสี่ยงสำคัญมันเกิดจากอะไรเราดึงมือของชุมชนในพื้นที่ออกมาดึงมือของท้องถิ่นในการที่จะต่อไปนี้คุณจะสร้างทาง คุณต้องใช้หลักวิศวกรรมทางนะการออกแบบต่างๆเนี่ยเริ่มได้ผล
ส่วนกลไกหรือขั้นตอนการประเมินผลที่มีการประชุมทุกเดือนและมีนายอำเภอทุ่งใหญ่เป็นประธานก็มีส่วนสำคัญช่วยลดอุบัติภัยทางถนนเกิดการขับเคลื่อนต่อเนื่องและนำไปสู่การแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืน
นอกจากนั้นเนี่ยทุกเดือนเนี่ย เราก็จะมี การประชุมเป็นการภายในคือใช้เวทีของการ จิบกาแฟยามเช้าเดือนละครั้งในการติดตามงานทุกเรื่องโดยเฉพาะในเรื่องของความปลอดภัยทางถนนที่เกิดขึ้นในพื้นที่
กระบวนการทำงานที่เข้มแข็งของพื้นที่อำเภอทุ่งใหญ่ไม่เพียงเป็นต้นแบบลดอุบัติภัยทางถนนที่สามารถขยายผลไปใช้ในพื้นที่อื่นๆเท่านั้นแต่ยังส่งผลให้พื้นที่นี้ได้รับเลือกให้เข้านำเสนอผลงานในเวทีการประชุมระดับโลกว่าด้วยการป้องกันการบาดเจ็บและส่งเสริมความปลอดภัยครั้งที่ สิบสาม หรือ Safety สองพันสิบแปด World Conference on Injury and Prevention ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด พฤศจิกายนนี้ ณ ศูนย์ประชุมไบเทคบางนา อัศนัยปัญญามัง คนเฝ้าข่าว รายงาน